สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด จากเมื่อวานนี้ สี่สิบสี่ เราลงมา สาม แต้ม แต่สิ่งที่ชุมชนคริปโตโดยเฉพาะ Dogecoin แล้วก็ในเรื่องของ ชุมชนฟุตบอลนะครับ Manchester United ก็แฟนๆบอลเนี่ย ตอนนี้ก็มีคนพูดถึง ในเรื่องของพี่ Elon musk กับข่าวเมื่อเช้าตรู่วันนี้นะครับว่าแกจะซื้อ Manchester United แล้วตอนหลังก็มีข่าวว่าแกล้อเล่นนะครับ ซึ่งทำให้ ทุกสายข่าวเนี่ยมึนไปตามๆกันนะเพื่อนๆ เมื่อเช้านี้ผมพอเห็นข่าวเนี่ยผมเตรียมตัวที่จะทำเรื่องนี้แบบอย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับ ก็ สรุปเท้าความสั้นๆนะฮะ เช้าตรู่ที่ผ่านมาแกทวีตบอกว่าเนี่ยแกจะซื้อ Manchester United นะ แกไม่ได้บอกว่าทีมนะฮะ แกจะซื้อ Manchester United เฉยๆ หลายคนก็มองว่า ถ้าไม่ซื้อทีมก็ซื้อหุ้นหรืออาจจะพูดเล่นนะครับ สรุปล่าสุด แกก็ออกมาทวีตบอกว่า แกล้อเล่นนะ ตรงนี้เป็นเป็นเรื่องโจ๊กเล่นเฉยๆใน Twitter แต่ถ้าจะเป็นทีมไหนที่แกจะซื้อเนี่ยก็คงเป็น Manchester United เพราะเป็นทีมที่แกชอบตั้งแต่เด็กนะฮะ ซึ่ง มันก็เป็นอะไรที่ทำให้ โอ้โหเมื่อเช้านี้นั้นเพื่อนมีมีหลายข่าวสื่อข่าวทุกสื่อข่าวทุกชาติทุกภาษาเนี่ยตีพิมพ์ในเรื่องนี้ เพราะมันเป็นเรื่องที่ make sense มากๆ แล้วก็น่าจะมีประโยชน์ทั้งกับ Dogecoin แล้วก็ แฟนบอลของ แมน ยู นะครับ เพราะว่าถ้าใครที่ตามข่าวพี่ Elon musk เนี่ยจะทราบกันดีว่า ล่าสุดแกเพิ่งขายหุ้น Tesla ไป ได้เงินมาประมาณ หกพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนฝั่ง Manchester United เนี่ยก็มีข่าวว่าตั้งราคาทีมไว้ที่ประมาณ สี่พัน ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าแกซื้อทีมเนี่ยแกก็ยังมีเงินเหลืออยู่ประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วเนี่ย ท่ามกลางบรรยากาศของทีมที่ แฟนๆก็ไม่พอใจกับเจ้าของสโมสรอยู่แล้วนะครับ ครอบครัวตระกูลเกลเซอร์เนี่ย ประกอบกับ ผลงานของทีมสองฤดูกาลที่ผ่านมานี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่อกจะแตกกันทั่วหน้านั้นเพื่อน ก็ต้องขอเรียนว่าเซ็งเรื่องนี้นิดนึงนะฮะ ชุมชนคริปโตชุมชนโดชเนี่ยก็เซ็งพอสมควรนั้นเพื่อน เพราะนึกภาพว่าถ้าเกิดแกซื้อทีมและในฐานะที่เป็นทั้งพ่อหมาหรืออดีตพ่อหมาเนี่ย แล้วมันจะมีข่าวสมมุติในอนาคตมันมีข่าวลือว่าแกจะให้ แฟนบอลซื้อ บัตรเข้าชมผ่านโดชหรือซื้อของชำร่วยของทีมผ่านด้วยเหรียญ Dogecoin เนี่ยเพื่อนๆนึกภาพนึกภาพว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่เซ็งนะเพื่อนๆทั้งนี้แกก็ทิ้งท้ายได้ให้น่าสงสัยนะว่าถ้าเกิดจะซื้อทีมไหนเนี่ยก็คงจะเป็นทีม Manchester United นะฮะ ผมก็สุดสุดที่จะเดาแล้วนะฮะ ผมเข้าไปตั้งกระทู้ใน YouTube ชุมชนตอนที่ได้ข่าวนะฮะ ก็เพื่อนสมาชิกส่วนใหญ่ก็มองว่าเป็นเรื่องโกหกนะฮะ สุดท้ายก็จริงนั้นเพื่อนขอบคุณทุกคนที่เข้าไปกดไลค์เข้าไปโหวตในนั้นนะครับ ทั้งนี้มาพูดในเรื่องของ DogeChain นิดหนึ่งนั้นเพื่อนมีคนพูดถึงกันเยอะนะครับ DogeChain เนี่ยเป็นบล็อกเชนแพลตฟอร์มใหม่ที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถ bridge หรือสามารถเชื่อมเหรียญ Dogecoin ของเราเนี่ยไปเป็น Wrap Doge นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปทำ DeFi เข้าไปทำในเรื่องของ NFT แล้วก็ Gaming ได้นะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ Layer ทู ของ Dogecoin นั้นเพื่อน แล้วก็ Billy Markus ผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin รวมถึง Developer เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ DogeChain นะฮะ ตอนนี้มันมีโฆษณาออกมาเยอะ คล้ายๆกับโฆษณาชวนเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับ Doge Developer จริงๆแล้วตรงนี้ไม่มีไม่เป็นความจริงนะ ไม่เกี่ยวอะไร แต่มันเป็น Network ที่แยกออกมาจาก Polygon Edge นะครับ ซึ่งเป็นเป็น Custom Blockchain ของ Polygon และ Polygon ก็คือ Side Chain ของ Ethereum ซึ่งแน่นอนตรงนี้เนี่ยหมายความว่าคนที่ถือเหรียญ Dogecoin เนี่ยก็สามารถเข้าไปทำธุรกรรมบนแอปพลิเคชันที่รันอยู่บน Ethereum ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างมันยังใหม่อยู่ เราไม่รู้ว่าระบบนิเวศของมันจะโตเร็วขนาดไหน มันจะออกมาในรูปแบบไหน จะ rug pull หรือเปล่านะฮะป๋าอีลอนจะ support ตรงนี้หรือเปล่า ซึ่งเท่าที่ดูจากวันนี้แล้วไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้แล้วนะฮะ ก็ยังไงระวังกันนิดนึงนั้นเพื่อน ส่วนใครที่จะเข้าไปเปลี่ยน Dogecoin เป็น Wrap Doge แล้วเข้าไปใน DogeChain เนี่ย ก็เข้าไปได้ในเว็บไซต์ bridge dot dogechain dot doc นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้ แล้วก็ระวังลิงก์ปลอมนั้นเพื่อน ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไป connect MetaMask Wallet ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปใส่เข้าไปโอน Doge เข้าไปใน address ในแพลตฟอร์มนี้ได้นะฮะ แล้วก็สามารถโอนได้จากจากทุก exchange นั้นเพื่อนจาก Bitkub จาก Binance จาก KuCoin หรืออะไรก็ได้เนี่ยโอนเข้าไปแต่จะต้องโอน minimum หนึ่งร้อย Dogecoin นะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อย Dogecoin ถ้าโอนต่ำกว่านั้นเนี่ย มันจะหายไปเลยนั้นเพื่อนมีคนโอนต่ำกว่านั้นแล้วก็หายไปเลยนะฮะ ยังไงระวังกันให้ดี อย่างที่เรียนฮะ คนที่เข้าไปเนี่ยก็สามารถเข้าไปจะเปลี่ยน Dogecoin เนี่ยเป็นเป็น Wrap Doge เข้าไปทำในเรื่องของ liquidity pool แล้วก็กินดอกเบี้ยได้นะฮะส่วนคนที่สมมุติว่าเราเบื่อแล้วเนี่ย เราจะออกมาเราก็สามารถ withdraw ได้นะครับแลก Wrap Doge มาเป็น Doge ซึ่ง ratio มันอยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แล้วก็ค่า fee มันก็ถูกนะฮะ แต่ไงก็ระวังกันให้ดีนะครับ ตอนนี้บรรยากาศของ Dogecoin ถึงแม้ว่ามันจะ แปด เมตร สิบหก เมตร ทั้งวันทั้งคืนนั้นเพื่อน วันนี้อาจจะลงมาหน่อยหลังจากที่ข่าวพี่ Elon musk ล้อเล่นนะฮะแต่ตอนนี้มันก็มีหลายปัจจัยบนตลาดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจีนในเรื่องของไต้หวันสหรัฐอเมริกาเฟด ซี พี ไอ แล้วก็อุปสรรคอีกมากมายบนตลาดนะครับยังไงระวังกันให้ดีวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนั้นเพื่อนการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม